สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฉันก็ยังกำลังอยู่ในสวนผักเนาะ สวนผักกาดเห็นผักกาดเพิ่นงามงาม ก็เลยขออนุญาตเพิ่นเข้ามาถ่ายทำค่ะ เพิ่นกำลังแก้หญ้าให้ผักกาดเพิ่น เบิ่งแหน่พี่น้องผักกาดงามงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตา
ครับ
คุณตาชื่อหยังค่ะ
ไอ้ชื่อสุดตาครับ
ชื่อสุดตา
ครับ สุดตาชิตวงศ์ครับ
สุดตาชิตวงศ์ค่ะ
ครับผม
เออผักนี่ปลูกมาจักเดือนแล้วค่ะมันคืองามคักงามแหน่แท้อีฉันเห็นและออนซอน
ครับ
ฮะ
เดือนกว่า2 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณเดือนกว่า2 เดือน
ครับแล้วมันเกิดดอกแม่แล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้เขาเอิ้นผักกาดหยังก่อจ้ะ
ผักกาดยังบ่ฮู้หรอกผักกาดเขาเอิ้นผักกาดแซ่บ่
ผักกาดหิน
เออเออผักกาดหิน
บ้านเฮาเอิ้นผักกาดหินเนาะกินแล้วมันสิออกจมูกเนาะค่ะ
เออเออเออ แม่น
กินแล้วมันสิออกจมูกเป็น
ออกแล้ว แม่น
ผู้ลางคนก็ว่ามันออกไปทางอันบาซาบิพู้นล่ะเนาะ
อืม
ออกจมูกหินๆพู้นล่ะ
กำลัง ตัดไปดองอยู่ว่าสิกินกับสมกับ
อ๋อ
นี่ซั่นนี่
สิตัดไปดอง
แล้วดองไว้ถ้ากินกับ ป่นปลาป่นหยังไปซั่นไหม
แต่ว่า เออค่ะ อันผักพวกนี้มันต้อง คันสิเฮ็ดผักส้มผักรึผักกาดดองจั่งซี้ก็ต้องเป็นผักพวกนี้เนาะค่ะ
ครับครับ
ต้องเป็นผักพวกนี้มันจั่งสิออก
แม่น
แซ่บคันเป็นผักกาดขาว
เออ
ผักกาดขาวห่อนี่คือสิบ่แซ่บบ่อร่อยล่ะเนาะค่ะเนาะ
เออแม่น
บ่แซ่บบ่อร่อย ปลูกหยังแหน่ล่ะจ้า
ครับ พริกก็มีครับพริก
มีพริก เป็นผักสวนครัว
เออเป็นผักสวนครัวครับ
ค่ะ เป็นผักสวนครัวปลอดสารพิษพี่น้องเนาะมาพ้อออร์แกนิกอีกแล้วค่ะ
สะระแหน่สะระเนอมี
ใส่ สะระแหน่ก็มีอู้ยพี่น้อง เฮียนบ่อยากพากเลย
นี่
สะระแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งสะระแหน่เบิ่งสะระแหน่เพิ่
เออเขียพวง พวงก็มี
นสิปลูกใส่ท่อเนาะ
ได้ทอไว้
ปลูกใส่ท่อ ว้าวสมางามแท้นั่นแหม
อืม
บ่อยากพากเลย
ยังเป็นเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็หอมเปรย์นั่นน่ะนี่
หอมเปรย์ปลูก
อืม
เป็นสวนผักที่ผสมผสานกันเนาะค่ะเนาะ
ครับครับส่วนผสม
เป็นผักที่
หลายอย่างหลายชนิด
ผสมผสานก็นี่ผัก บักเขือพวงเนาะ
เยอะพวกมันเท่านี้แหละ
ค่ะเขาเจ้าเอิ้น บักเขือพวงบ้านเราค่ะ
เออ
แล้วก็เบี้ย ใบแมงลัก
เออมั่งละ
ภาษาไทยคือใบแมงลัก
เออบ้านเฮานั่งตู้
คือ ภาษาบ้านเราเอิ้นผักอีตู่
ไอ้ตู้
เนี่ยค่ะผักอีตู่ใส่แกงใส่อ่อมงามค่ะเบิ่งแหน่ ผักบัวหยังค่ะนี่มันคือจั่ง
อันนี้หอมแขกครับ
อันนี้หอมแขกที่อยู่ในตลาดหัวใหญ่ๆแม่นบ่ค่ะ
เออหอมตลาดหอมใหญ่หอมแขก
หัวออกสีม่วงๆอะเนาะ
ครับ
มันลงหัวให้บ่ล่ะฮึ
ลงอยู่ครับกำลังลงอยู่
อ๋อมันลงหัวให้อยู่ว่าซั้นว่า
เห็นคือกันนั่นละ
โอ๊ยเต็มเลย อันเบี้ย
ครับผมเอาในแก่มาผมก็หูดมันออก
ใบแมงลัก
เอออันต้นแก่ผมก็มาหูดหูดหูดเพราะว่า
เนี่ยน่ะ รูดๆๆใส่
อืม
เนี่ยค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีตัวแม่นบ่
บ่ครับบ่ได้ใส่ครับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีใส่ตั้งแต่อิหยังค่ะใ
ครับครับ ตามไอ้ขี้งัวขี้หยังเฮานี่ล่ะ
ส่ขี้งัวเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับครับ
บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงก็บ่ได้ฉีดเนาะเพราะว่าบ้านเฮามัน
ครับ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 บ่ได้สิ ครับ
ต้องกินผักปลอดสารอยู่แล้ว
ครับเพราะว่ามันก็เก็บกินไหม
เฮาก็เก็บกินของเฮาเอง
ครับ นี่
ถึงสิบ่ได้ขายเฮาก็เก็บกินเนาะค่ะ
เออเก็บกินครับ
กินแบบว่า
อืม
คือ กำลังพร้อมสิกินแล้วก็แล่นคันแม่นลืมผักก็แล่นออกมาเลย
เออ เออท่านนั่นยามหิวก็มาเอา
ยามหิวก็แล่นออกมาเอาพี่น้องก็แวะขอได้แม่นบ่ค่ะ
เออยามอืม แม่นเออนั่นน่ะ
บ้านเฮานี่ ปลูกกินก็บ่ได้ปลูกกินแต่เจ้าของเด้พี่น้อง
ครับ
แบ่เพื่อพี่เพื่อน้องนำเนาะแบ่งปันกันกินค่ะ
แม่น ถามเพิ่นกินก็เออคันกินก็เอาเออคันกินก็หักไปกินถ้าบ่กินก็บ่ต้องเอาไปผมว่า
ขอกันกินได้ค่ะบ้านเฮา
คันมันแห้ง
บ่แล้งน้ำใจเนาะค่ะเนาะ โอ
คันเฮาเด็ดไป้จังซี่แล้วมันเหี่ยวแหม
ย คันเฮาเด็ดไปไว้
นี่มันเหี่ยวเลยว่าเออ
สิพร้อมกินก็อยู่ข้างๆบ้านเนาะ
เออ
ก็ออกมาเลย
แม่น
ออกมาเด็ด สุดยอดเลยค่ะสุดยอด
ในมันก็นี่ตัวนี้ผมจะเอาในมันไปว่านกัน
นี่เอาพันธุ์
นี่
บ้านเฮานี่
นี่ผมมัดไว้ผมจะเอาในมันไปว่านมันแห้งกัน
นี่ ไว้ถ้าเอาในมัน
แม่นเอาในมัน
ต่อเอาพันธุ์ต่อนี่ค่ะมัดเป็นกระจุกกระจุกไว้ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเอาในไว้กันนี่
ที่ให้ท่อดอกขึ้นมานี่ก็คือสิเอาเม็ดพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะเนาะ
อืม เออเอาเม็ดพันธุ์ตัวนั้น
บ่ต้องไปหวังซื้อเพิ่นอีกนี่ล่ะค่ะ ยุคโควิด
ขยายในนี้แล้ว
แม่น ดีเนาะปลูกกินทำกินยุคโควิดของบ้านเฮาแล้วก็ นี่ล่ะ
เฮ้ยได้แล้วมันคือว่าล่ะมัน
บ่ได้ออกไปไสมาไสเนาะ
พอกินได้ก็หากินจังซี่ดีแหละ
พอกินได้ก็หากินได้อะดีแล้ว
อืม
บ่ต้องไปหวังผลอิหยังมากกับไผมากมายให้คิดให้เฮาปวดสมองเฮาเฮ็ดเฮาก็ออกถือว่าออกกำลังกายไปในตัวเนาะค่ะ
ตัวนี้เบี้ยพริก
นี่ก็
เบี้ยพริกหยวก
เบี้ยพริกหยวก
นี่เบี้ยพริก
โอ้นี่เบี้ยพริกหยวกเพิ่นพี่น้อง
ลงไว้
กำลังขึ้น พริกหยวกนี่หน่วยเขียวๆที่ตำใส่น้ำพริกปลาทูใช่ไหมคะ
เออ พริกหยวกไม่ใหญ่ไหม
ที่เขาใส่ ลูกเขียวๆยาวๆเขียวๆยาวๆ
เออเขียวๆใหญ่ๆงามไหมพริกหยวก เออนี่พริกหยวก
ที่เขาใส่
อืม
ตำน้ำพริกปลาทูมันต้องมีตัวนั้น
เออ
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ
ครับ
คุณตาอายุหลายปานใดแล้วลืมถาม
54ครับ
54อยู่บ้านใดก็จ้าบอกบ้านเพิ่นนำแหน่
บ้านนั้นซ่องครับ
บ้านซอง
หมู่17ครับ
บ้านซองหมู่17 ตำบลอำเภอหยังคะ
ครับ ครับ ตำบลอาดอำเภออาดจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำบลอาดอำเภออาด จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ
ผ่านไปผ่านมาค่ะแม่นว่า อยากกินผักขอกินผักคุณตาเพิ่นก็มีน้ำใจเด้อค่ะแบ่งปันให้ได้อยู่เด้อ
ครับครับ ครับ
สำหรับช่วงนี้ค่ะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะช่องคนรักสวนรักอิสระค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ